สหภาพแรงงานการบินไทย สรกท ยืนยันว่าการกระทำของกรรมการบริษัทการบินไทย ไทย ที่เกี่ยวข้องกับกรณีการหักกลบลบหนี้ของธนาคารออมสิน เป็นการริบเงินพนักงานแทนที่จะเป็นบริษัทเอง ปัญหาการหักหนี้ของธนาคารออมสิน ในอดีตสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจการบินไทย เคยจดทะเบียนภายใต้พระราชบัญญัติแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ ซึ่งหมดสภาพโดยอัตโนมัติเมื่อบริษัทการบินไทย เปลี่ยนสถานะและสหภาพแรงงานการบินไทยได้จดทะเบียนใหม่ตามกฎหมายปัจจุบัน เมื่อบริษัทการบินไทยเข้าสู่แผนฟื้นฟูกิจการต่อศาลกฎหมายกำหนด ให้เจ้าหนี้สามารถหักกลบลบหนี้ได้ ซึ่งธนาคารออมสินได้ดำเนินการตามนั้น แต่นายวัชรากรรมการบริษัทการบินไทย ในฐานะอดีต ประธานธนาคารออมสินถูกกล่าวว่าไม่ได้ช่วยเหลือในการหลีกเลี่ยงการหักหนี้ เงินฝากที่ถูกหักกลบลบหนี้ สหภาพแรงงานการบินไทย อธิบายว่าเงินฝากที่ธนาคารออมสินหักกลบลบหนี้ไปนั้นเป็นเงินของกองทุนบำเหน็จพนักงานแต่ไม่ใช่เงินของบริษัทการบินไทย หากเป็นเงินของบริษัทการบินไทย จริงการหักหนี้นี้คงไม่ต้องถึงการพิพากษา ผลกระทบจากการพิพากษา ศาลฎีกาพิพากษาให้ธนาคารออมสินคืนเงินกว่า สองพัน ล้านบาท พร้อมดอกเบี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีให้แก่บริษัทการบินไทย เพื่อจ่ายให้พนักงานถ้านายวัชราในฐานะกรรมการบริษัทการบินไทย ช่วยเหลือในการเจรจากับธนาคารออมสินไว้ก่อนอาจไม่ต้องมีการพิพากษาและการจ่ายดอกเบี้ย การจัดหาเครื่องบิน เอ สามสองศูนย์ สหภาพแรงงานการบินไทยแสดงความเห็นว่าเครื่องบิน เอ สามสองศูนย์ ที่ถูกกล่าวว่าไม่มีครูเรสนั้นไม่ได้กล่าวถูกต้องเพราะเครื่องบิน เอ สามสองศูนย์ มักใช้ในการบินระยะสั้นและไม่จำเป็นต้องมีครูเรสอย่างที่บางส่วนสื่อกล่าวกัน การขาดทุนของไทยสมายล์ สหภาพแรงงานการบินไทยอธิบายว่าการขาดทุนของไทยสมายล์เกิดจากนโยบายเปิดน่านฟ้าเสรีของรัฐบาลทำให้สายการบินราคาถูกเข้ามาแย่งตลาดและการจัดตั้งไทยสมายล์เป็นหน่วยธุรกิจแยกต่างหากกับการบินไทยทำให้ต้นทุนสูงขึ้นและขาดการประสานงาน การบริหารจัดการของไทยสมายล์ สหภาพแรงงานการบินไทยเห็นว่าการบริหารของไทยสมายล์ในสมัยนางชาริตาซึ่งเป็นปีที่ไทยสมายล์ขาดทุนสูงที่สุดมีปัญหาความขัดแย้งและขาดการประสานงานการเลือกกรรมการบริษัทที่มีความรู้ความสามารถที่เหมาะสมและไม่มีผลกระทบจากการเมืองเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการบริหารบริษัทให้เป็นธุรกิจที่มั่นคงและป้องกันสิทธิพนักงาน บทเรียนสำหรับพนักงาน กรณีนี้เป็นบทเรียนสำหรับพนักงานทุกคนในการรับรู้ข้อเท็จจริงและช่วยกันดูแลกันเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดสถานการณ์ที่พนักงานต้องเสียงานในจำนวนมากอีกครั้ง